สินพระเอกไหมเนาะ
พี่แหลม
จะลุกทำไมมันเป็นเรื่องของหมอลำเขา
หมอลำหมอลำมาโอ้
นั่น
โอ้ย
นั่น
เดี๋ยว
โอ้ยผู้ใหญ่เด็ก
เดี๋ยวลุกก่อน
พี่แหลม
ขอลุกก่อน
ยังบ่ท่านได้เลิกล่ม
เดี๋ยว
โอ้ยเดี๋ยวผมเจ็บ
เป็นไงอยู่นี่
บ่ไปใส่
เจ็บวิธีบาด
โอ้ยเพกตำรวจเก็บตำรวจเก็บ
ลุกทำไม
เก็บอีหลีนี่เนี่ยแม่
ขอโทษขอโทษขอโทษพี่น้อง
โอ้หนาจืดก็
อะไรบัด
เก็บอีหลีนี่
เอินหมอเอินหมอให้นะ
อะไรบัด
ไหวไหว
หมอ ไปแม่
ผู้ใดเป็นหีหนัง
อุ้ย
คือได้ยินเสียงบึ้มบึ้มบึ้ม
ที่ไปซ้าย
ฮะ
เฮ้ยเจ้าเป็นไผ
หมอค่ะ
หมอ
เจ้ากระบังสุดไงคือเจ้าสิขึ้นมาเป็นเมสซี่
หมอมาจะใส่
มาแต่โรงพยาบาลหนองคายนี่แหละ
หมอ
หมออยู่หนองคายเป็นนังสี่เบิดติอยู่เนี่ย
เป็นตะคอยผู้เดียว
ช่วยหน่อยคุณหมอ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย คุณหมอเป็นอะไร
มันมาเป็นบาด
ดูนี่เนี่ย
ด้วย เดี๋ยว ไปเมารถเดี๋ยวไปไหมได้ไหม
เจ้าจะไปใส่อยู่
กูจะไปอุดรกูดอก
ไปเห็นอย่างอุดรหมอมาแล้ว
โอ้ยมากขนาดตาดีกับใครแน่เว้ย เจ็บมาได้เห็นหน้าหมอกูจะตายตึมหมดนะ
โอ้ยเอ้า
เอาทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
มันมาเป็นบาด
มันมาเป็นบาดแต่ยังมาตอนฉีดยาให้กูนะ จำเข็มกูเนี่ย
คุณหมอ
ตำรวจเป็นหยัง
ตำรวจเป็นเจ้าหน้าที่
ถูกต้อง เอ๊ะคุณหมออยู่โรงพยาบาลหนองคายเนี่ยอยู่แผนกไหนครับ
พดุงครรภ์
แล้วเคยทำคลอดไหม
บ้านไปทำคลอดอยู่บ้านประโค
ปะโคยังคุก เป็นยังไงบ้าง
หาคนผู้เด้อ
โอ้อยู่ดีไม่แห้ง
ตายบ้านละเดิน ไปใส่
คุณหมอเฮ้ยคุณหมอขู่แล้วนะเนี่ยโอ้ยคนไข้หน้าจืดหมดเลย
อากาศมันร้อนกูจะเป็นลมตายอยู่แล้วเนี่ย
จะเป็นลมแล้วเนี่ย
เจ็บก็เจ็บ
ไอ้ยังไงเนี่ย
ลบเอา
โอ้ย คนไฟจะได้ตีให้คุณผู้อยู่เนี่ย โอ้ยเดี๋ยวเอาเออนั่น หาอะไร
ดมแอมโมเนีย
อ๋อมันจะเป็นลมต้องดมต้องดม โอ้ ทำไมต้องมีเสียงด้วย
คุณหมอครับ ไม่ต้องแล้วผมหายใจอิ่มท้องดี
เห็นใจเถอะ เสียดายยา
ไม่หายใจอิ่มแล้วลมเอง
เดี๋ยวหมอตรวจให้
คุณหมอ
โอ้ย
ตรวจให้หน่อย
เอามันมีผู้เดียวในหมอเนี่ยอยากเห็นตอนมันรับใบปริญญาเด้เนาะ
โอ้ยเบิ่งดีพูดแล้ว
ย่างเข้าไปกัน
แต่มึงผู้เดียวกับเครื่องมือแล้ว
เอารีบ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  คนไข้ อาการไม่เอา ยังระบาด
ว่าเป็นไก่ย่างหาดาว
เอาใส่หูให้หมอเนี่ย
ใส่หูให้หมอเนี่ย คุณหมอ หน้าคุณหมอไปเฮ็ดมันจะใส่
ขอบคุณค่ะ
ครับ นี่นะคุณ โอ้ย ได้แล้วเว้ย
โอ้ย
ตรวจ
หมอครับ
จ้า
กรุณานั่งดีๆหน่อยครับ
ตรวจนอกพื้นที่ก็นั่งอย่างนี้แหละค่ะ
นั่งดีๆไม่ต้องมายิ้มให้ผม
ไม่ได้ยิ้ม
ไม่ยิ้มได้ยังไงมีกลิ่นด้วย
โอ้ ก็หมอรักษาสุขภาพไม่ได้รักษา ค่ะ ขอโทษค่ะ
ตรวจ ทำไมต้องไปตรวจตรงนั้น
หมอชอบตรงนี้
โอ้ย
หมอผมไม่ได้เจ็บตรงนั้นนะ
เจ็บตรงไหน
เจ็บแอว
เจ็บแอว
ลักษณะนี้เอ็นโจม
โอ้ภาษาหมอเอ็นจม
เอ็นโจม
แล้วจะทำยังไง
ต้องฉีดยา
ฉีดยาให้ฉันตายไปเถิดหมอ
นี่เป็นคำขอร้องของคนไข้
ท่านอายตายสิให้น้ำบ่
ท่านเจ้าตายสิออกไฟสุมตืม
ทำไมทำอะไรนั่น
หาเข็มก่อน
หาเข็มฉีดยา
เข็มยุตลับ
ลองยาคืออยู่หัน
เอา
ฉีดเลยครับ
โอ้ยเจ้าแลนนี้เห็นยัง
อ้าวนั่นไงอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเวลา
เอาก่อนคือเศร้าเจ็บอ่ะเนี่ย แต่นั่นน่ะยาแรงด้วยนะนั่นน่ะ
เข็มแท่งท้องหมอ
โอ้ตายแล้ว
อันตรายนะเนี่ย
กู้ภัยเบอร์สองกู้ภัยเราสี่เหตุล้มเองด้วยกู้ภัย
กู้ภัย
กู้ภัยเบอร์สอง เบอร์สี่ด้วย เอากู้ภัยหนองคายเป็นสิเดียว โอ้ยรถพยาบาลเพื่อน
ลากล่อเลยเว้ย
แล้วท้องไส้ด้วย เอาไม่เป็นไรจิตอาสาไม่ว่ากันช่วยหน่อยช่วยหน่อย อ้าว เอา
จะไปตาย
โอ้ยพยานผีตายท้องกลม
ที่บอกเบื้องหน้ามึงให้เป็นผิด ญาติก็ผีตายท้องกลม
คุณหมอ
ผู้ใดนะ
กู้ภัย
มาหยัง
จะมาเอาหมอไปโรงพยาบาล คุณหมอต้องนอน
เอากระลูกเห็นหยังซะนะ เอาไปโรงพยาบาลเนี่ย
เอาเร็วๆเลย ไปเร็วๆ
อุ้ย
เอาเคลียร์ทางด้วยน้องๆเคลียร์ทางด้วย
ทำไม
ไปเลยกู้ภัยลงมาเลยเร็วด่วน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
คนไข้ยังไม่ไปเลย
ไปน้ำเนี่ย
เนี่ย
ไปน้ำเนี่ย กันตัวหามกันนะ
โอ้โหยาสลบ
หันริ้วเลย เอามาใส่
เร็วๆเลยรีบๆเลย คนไข้หน้าเขียวหมดแล้วไปเลยกู้ภัย อ้าว แล้วมึงหันหน้าเข้ากันแล้วมันจะไปยังไง
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คนไข้เพ้อแล้วนั่นน่ะ
คุณหมอ คุณหมอเป็นอะไร โอ้ไม่ได้ไม่ได้วางลงก่อนวางลงก่อน
เออ
วางก่อนโอ้ย
โอ้โห
อาการหนัก
เอาละ ออกลูกไม่ต้องโกนแล้วมึง
คุณต้องหันหน้าไปทางโน้น ถึงจะถูกคนนี้หันหน้าตาม
ใจเย็นกู้ภัยใจเย็นไปเลยไปเลย เอาทางเลยนะเบาๆ ไม่ได้นะเดี๋ยวไปเรียกกู้ภัยประจักษ์เข้ามาเลยไป
โอ้ย โอ้ย โอ้ยเล่นไม่ได้เด้อ
เอาคือบ่เปลี่ยนแล้ว แน่แน่โอ้ยเดี๋ยว มา เป็นบ้าจะไปใส่หมวกตำรวจมาเนี่ย มันคนละองค์กรมันใส่กันไม่ได้โอ้
เอา ราชการหลงกันละบัด
นั่น
เนี่ยบอกตัวเองกันไป